มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เมนูผัดเผ็ดปลานิลทอดนะคะ ตอนนี้ก็ผัดเครื่องแกงกับกะปิลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำปลา น้ำตาล ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมรสชาติตามใจชอบเราเลย นี่ หลังจากที่เครื่องแกงเข้าที่แล้วนะคะ เนี่ยเราจะให้มันสุกแล้วก็หอมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลานิลทอดของเราลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ นี่จ้าง่ายนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ปลาทอดผัดพริกแกงของเรา